สวัสดีครับ ผมโอมัทนินวิชูวัฒน์ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว จะมีนอนดึกพักผ่อนน้อยเพราะทำงานหนักเลยต้องดูแลสุขภาพเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการลุยงานครับ วันนี้ผมเลยจะมาตรวจสุขภาพและดูแลตัวเองกันคลินิกครับผม คลินิกนี้ขึ้นชื่อและมีชื่อเรื่องการดูแลสุขภาพของเพศชายโดยเฉพาะว่าแต่จะมีโปรแกรมอะไรบ้างตามไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรให้ช่วยเอ่ย
ครับเนื่องจากงานของผมทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาครับอาจจะมีนอนน้อยหรือพักผ่อนน้อยบ้างแล้วทีนี้แบบเวลาเราตื่นขึ้นมามันก็ไม่ค่อยสดชื่นครับแล้วผมต้องไปเล่นฟิตเนสต่อแล้วมันรู้สึกแบบไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่ายกน้ำหนักไม่ค่อยได้เต็มร้อยเหมือนเดิมก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอว่าพอจะมีวิธีหรือมีตัวช่วยอะไรที่จะจัดการปัญหาตรงจุดนี้บ้างครับ
ก็คือจากที่ฟังนะฮะปัญหาของคนที่ออกกำลังกายประจำเนาะแล้วก็ยังพักผ่อนไม่ค่อยพออย่างเงี้ยคือมันจะเหมือนว่าตอนที่เรานอนเนี่ยครับเป็นช่วงที่ร่างกายเราฟื้นฟูตัวเองแต่ว่ากิจกรรมที่เราออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมันต้องใช้พลังงานเยอะแล้วมันเกิดส่วนที่สึกหรอเพราะฉะนั้นมันอาจจะเขาเรียกไม่สมดุลกันเนาะสิ่งที่ช่วยถ้าสมมุติว่าเราปรับพฤติกรรมเนี่ยเราปรับไม่ได้เงี้ยฮะอาจจะต้องมาเพิ่มโภชนาการแล้วก็ลดความเครียดด้วยวิธีอื่นแทนทีนี้โภชนาการคนออกกำลังกายประจำเนี่ยอาจจะกินดีอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะมาดูพวกวิตามินและแร่ธาตุที่อาจจะเป็นเหมือนจุดที่เราขาดได้เนาะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจวิตามินและแร่ธาตุกันนะครับผม
อ๋อ ครับ ได้ครับ
ก็เดี๋ยวใช้เครื่องนี้เรียกว่าโอลิโกสแกนเนาะมันจะตรวจผ่านฝ่ามือเนาะเดี๋ยวขอมือซ้ายนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวหงายมือเลย
ครับ
มันก็จะยิงแสงไป4จุดที่ฝ่ามือ นะแล้วเดี๋ยวเครื่องมันจะคำนวณออกมาตามพลังงานจากฝ่ามือที่มันสะท้อนกลับเข้ามาเนาะมันก็จะวัดเป็นพลังงานแสง ก็ถ้าให้เดาเนี่ยอาจจะกินอาหารเสริมมาบ้างอยู่แล้วสำหรับซิงค์นะครับสังกะสีเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยถ้าสมมุติสำหรับผลตรวจอันนี้เนาะอันนี้เป็นแร่ธาตุฝั่งที่ร่างกายต้องการนะครับบางทีเราก็ได้จากอาหารอยู่แล้วบางท่านยังไปเสริมพวกเขาเรียกว่าวิตามินอาหารเสริมโปรตีนชงอย่างเงี้ยครับก็อาจจะใส่มาบ้างอยู่แล้วเนาะก็อาจจะขอให้ลดนิดนึงตัวอื่นๆที่อยากให้เสริมที่ง่ายๆเลยเช่นแมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมนี่ก็ช่วยได้เกี่ยวกับระบบประสาทการทำงานของระบบประสาทเนาะอาจจะทำให้หลับลึกขึ้นดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นนะครับอันนี้เติมได้ไอโอดีนไม่ได้บอกว่าขาดหรือว่าแย่เลยแต่เพียงแต่ว่าถ้าสมมติเทียบกับคนที่สุขภาพดีเราอาจจะได้รับในปริมาณที่น้อยไปพวกนี้พบในอาหารทะเลเป็นหลักทุกอย่างปลาปลาหมึกกุ้งหอยปูสาหร่าย
ครับ
ล้วนมีไอโอดีนนะครับผลิตภัณฑ์ที่มาจากทะเล หลักๆของแร่ธาตุเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับวิตามินอันนี้แหละอยากให้เติมน่าจะค่อนข้างเขาเรียกว่าได้รับไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่สำหรับวิตามินกลุ่มทั่วๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D อย่างเงี้ยครับคือจริงๆถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับคนที่หมอก็ตรวจคนไข้มาหลายท่านเนาะบางท่านก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่อันนี้ถือว่าดีกว่าหลายๆท่านเลยแต่ถ้าถามว่า มันมีตัวไหนที่แบบขาดหนักๆเลยอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกลุ่มวิตามิน C แล้วก็ folic acid นะครับหรือ B9 นั่นเองสำหรับ2ตัวนี้ก็ช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาทเนาะก็อันนี้อาจจะช่วยให้เราหายเพลียขึ้นได้นะฮะ ก็สำหรับทั้งหมดทั้งมวลหมอก็จะแนะนำเดี๋ยววันนี้เราก็จะปรับสูตรวิตามินสักนิดนึงงั้นเดี๋ยวเราไปทำวิตามินกันเลยสำหรับวันนี้ Men Health นะครับเราก็จะมีการปรับ adjust สูตรนิดนิดหน่อยๆตัวไหนเกินเราก็เอาออกเนาะตัวไหนที่มันขาดเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปแล้วก็จะมี add ตัวที่ช่วยในการดีท็อกสารพิษเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวไป drip วิตามินกันเลยนะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง drip วิตามินของทางคลินิกแล้วนะครับบรรยากาศชิลๆสบายๆมีทีวีให้ดูด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพยาบาลจะมาให้วิตามินนะคะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสูตร Men Health นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่อง ให้ประสิทธิภาพร่างกายของคุณผู้ชายได้แข็งแรงนะคะ ระยะเวลาการให้ก็คือ 45 นาทีนะคะ
ครับคุณพี่พยาบาลก็มือเบามากๆเลยนะครับ จับทีเดียวก็เจอเส้นเลยปกติเราเคยไปฉีดที่อื่นนะรอนเสียบหนึ่งทีสองทีก็ยังไม่เจออย่างเงี้ยครับนี่มือเบามากเลยครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
มีอาการปวดแสบเส้นบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลังทำ
รู้สึกดีครับกระปรี้กระเปร่ามากเลยรู้สึกแบบสดชื่นแบบเมื่อคืนตื่นขึ้นมาแล้วแบบมันมึนหัวนิดนึงนะครับเหมือนคนคล้ายๆแฮงก์เนี่ยครับแต่ว่าพอหลังจากดื่มวิตามินตัวนี้แล้วก็รู้สึกแบบ มันสดชื่นขึ้นมันสว่างสดใสอย่างเงี้ยครับรู้สึกโอเคมากเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะดูแลตัวเองนะครับสอบถามตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม